สวัสดีครับป๋าเบี้ยวครับทำไมห่างหายไปจากวงการมวยเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้หนีโควิดครับ
ยังยังสบายดีอยู่นะ
ผวาผวาผวา
อ่ะ
ผวาผวาโควิดครับ
เขาเป็นไปแล้วนี่ไม่เป็นอีกหรอก
ก็มันก็ไม่แน่นอนนะเกิดเป็นมาใครเราเราก็เลยไป
เออ
ไปไปเก็บตัวที่บ้านนอกอยู่แล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาได้ประมาณสักสิบห้าวันยี่สิบวันละ
ตอนนี้กลับมาแล้ว แล้วค่ายลูกค่ายมวยลูกมะขามหวานเนี่ยยังอยู่ไหมครับ
ก็อยู่นะฮะอยู่ <laughs> จะไปไหนอ่ะอ๋ออยู่
<laughs> ตอนนี้นักมวยเป็นไงบ้างครับในค่ายกลับมายัง
แล้ว ก็กลับมาหมดแล้วครับเจ้าเพชรก็กลับมาแล้ว
ครับ
ดากี้กลับมาแล้วปิตยากลับมาเมฆพยัคฆ์ต่อยสิบห้านี้
ครับ
เจ้าแจ็คเจ้าอะไรกลับมาหมดแล้วครับแต่ว่าแจ็คด้วยแต่ว่าเจ้าเพชรเขาไปแข่งมูซูอยู่ที่ปาจีนวันนี้
แจ็คด้วย เอาเหรอไปบูซูซะละ
ไปมูซูของทีมอ่าสุสาคร
กีฬาอะไรอะพี่เบี้ยว
ครับ
กีฬามูซูอ่ะกีฬาจังหวัด
กีฬาเยาวชนแห่งเออกีฬาแห่งชาติหรือว่าเยาวชนแห่งชาติ
ใช่ ใช่ใช่คัด เยาวชนแห่งชาติครับ
เยาวชนแห่งชาติเหรอ
ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้วไม่กลัวแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
อ่าพี่เบี้ยวเนี่ยเลิกหยุดค่ายมวยลูกขานบ่าเขาหยุดพักไปกี่เดือนเนี่ย
อืม โอ้ผมแปดเดือนเลยนะ
แปดเดือน
แปดเดือนเลย
แปดเดือนเลยแปดเดือนเลย
เลยเหรอ อืม
เห็นรายการเกตเพชรก็ไม่ได้ไปจัดพี่เบี้ยว
เพราะว่า ก็ไปแล้วฮะเริ่มไปวันพุธแล้ว
อ๋อเริ่มไปแล้วใช่ไหม
เริ่มไปแล้วเริ่มไปได้สองพุธแล้ว
อ่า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 
อ่าเพราะว่าตอนนี้เริ่มกลับมาทำแล้วไม่กลัวแล้วเพราะว่าไม่ไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรจะกินแล้ว
อ่า
<laughs> ไม่มีอะไรกินแล้วไม่กลัวแล้วเอก
เออก็ คือแฟนคลับเขาถามหาเขาคิดถึงค่ายมวยลูกมะขามหวานคิดถึงป๋าเบี้ยว
ครับอยู่ครับอยู่อยู่แล้วกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่า
อืม
รู้สึกมันจะเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาละ
ครับอย่าไปกลัวมัน
นะ ไม่กลัวกลัวมันอยู่กับมันให้ได้
ตอนนี้กลัวไม่มีกินดีกว่า
อืมอืม
ไม่มีไม่มีเอ่อพยายามรักษาตัวเอง
เนาะพี่เบี้ยวเนาะ
ครับ
อ่ารักษาสุขภาพรักษาเอาระวังตัวเองอะนะ
ครับผมแล้วแล้วพี่เบี้ยวเข้า
ครับ
วันนี้เอาใครมาปั้มมา
มา
วันนี้เอาไอ้พอดีนักมวยตัวเล็กมันไม่มี ตัวเล็กไม่มีมีตัวใหญ่
อ่า
ก็เลยเอาไอ้เจ้าเมฆพยัคฆ์มาลงนวมมาปั้มกับอ่าที่ค่ายสอสมานมันใกล้กันเนี่ยฮะนี่กิโลเดียวเอง
อ๋อ
อ๋อกิโลเดียวเองเหรอ
อ๋อ
อ่ากิโลเดียวเอง
อ่าอ่าแล้วก็ใครอีกที่มีรายการ
ก็มีเจ้าดากี้
ตะกี้เจอใครครับ
ดากี้น่าจะเจออะไรอะมวยของไอ้เจ้าพี่บังพี่บังจูอะ
บังจู
อะไรเอกอะไรนะเอก
เอกมงคล
เอกมงคล
อ๋อแฟร์เท็ก
วันที่หก ร้อยสามสิบเก้าปอนด์ดากี้
อ๋อแล้วก็มีใครอีกที่มีรายการครับ
แล้วเพชรเห็นว่าเพชรบอกก็จะให้ต่อยบีบมาต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดกับเพชรแสนแสบนะทางบริษัทบอกนะแต่ไม่รู้ยังไงเพชรอ่ากับเพชรแสนแสบใช่ไหม
ใครนะ เพชรแสนแสบสจโต้งเหรอ
ร้อยยี่สิบเอ็ดเขาบีบบีบลงมาร้อยยี่สิบเอ็ดก็ก็ไม่เป็นไรก็บีบมาหน่อยก็เพื่อความไม่เสียไม่เป็นไรขอให้ทีมงานว่าเหมาะสมก็โอเค
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับผม
ครับ ก็ ก็
อ่าป๋าเบี้ยวพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยที่ที่เขาติดตาม
ก็ฝากแฟนคลับนะมวยลูกขาวหวานก็เหมือนเดิมฮะตอนนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมกลับมาทำให้แข็งแรงอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ผมมองเห็นวงการมวยวุ่นวาย
<laughs> อ๋อ
เรื่องของกรรมการกรรมการอะไรเงี้ย
ครับ
นะเราก็ทำไป วันไหนเขาเอาเราก็ดีไปวันไหนเขาไม่เอาเราก็โอ้
ครับ อ่าอ่า
<laughs> อย่าไป
แสดงว่าแปดเดือนที่หายไปก็ติดตามอยู่ตลอดแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ
ก็ติดตาม ใช่ต่างจังหวัดครับติดตาม
อ่าแล้วจะมีโอกาสเห็นป๋าเบี้ยวขึ้นไปตีลังกาบนเวทีอีกไหม
ก็ก็มีฮะมีเพราะผมมาทำมวยเต็มตัวแล้วตอนนี้มาทำแบบดูแลแล้วก็ไปทำงานที่บริษัทเกียรติเพชรด้วยจัดรายการที่เกียรติเพชรวันพุธวันพุธ
อ่า ครับผม
วันจันทร์วันจันทร์ถ้าเขาถ้าว่างก็ไป
ครับ
วันพุธแล้วก็ จะมาทำมวยจริงจังละ
ครับผมโอเคครับ
ขอให้แฟนคลับติดตาม
พี่เบี้ยวตอนนี้พี่เบี้ยวยังเป็นอบตเป็นอะไร
ตกครับสอบตกสอบตก <laughs> เออ
อ๋อที่ไปที่ไปไปไปคราวที่แล้วใช่ไหม
ครับสอบตกใช่ใช่
ที่ต่างจังหวัด ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอบตไม่มีไม่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรเลยแล้ว
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแล้วครับไม่ได้เป็นแล้วครับ ไม่มีครับไม่ได้เป็นทางการเมือง
เอาแล้วเทรนเนอร์ค่ายป๋าเบี้ยวใครทำมวยช่วย
ก็ ก็มีฟ้าสีทอง
ฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิ
ช่วยอยู่ ใช่
กังกังปีน้อยอยู่ไหม
ทางปีน้อยไปญี่ปุ่นแล้วครับ
อ๋อญี่ปุ่นต่อยมวยที่ญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเจ้าดากี้ก็มาลองสัมภาษณ์ดากี้หน่อยนะ
อ๋อได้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 ครับได้ครับ
หนุ่ย
ครับ
โอเคครับป๋าเบี้ยวขอบคุณมากครับ